สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ซื้อโฆษณา Facebook หรือยิงแอด ผ่านตัวจัดการโฆษณา ยิงแอดหลังบ้าน ไม่ใช่กด boost post จากตรงนี้ เหตุผลคือที่ผมนำเสนอมันจะสามารถกำหนดสิ่งต่างๆได้ แล้วถ้าเรากด boost แบบปกติ หรือใช้ระบบอัตโนมัติต่างๆ เขาจะนำพาเราซื้อวัตถุประสงค์ในลักษณะแบบเพิ่มจำนวนการกดข้อความเป็นหลักนะ เนื่องจากราคามันจะแพงมากครับ ดังนั้นถ้าอยากให้คุ้มทุน หรือราคาถูกพอมีกำไรเหลือเนี่ยแนะนำให้ซื้อโฆษณาการมีส่วนร่วมในลักษณะส่วนร่วมกับโพสต์ หมายถึงคุณจะต้องสร้างโพสต์ลงไปในเพจ Facebook ก่อนนะ เดี๋ยวจะเล่าเทคนิคต่างๆให้ฟัง เพิ่มจำนวนรับชมข้อความเป็นการตลาดแบบตรง กระตุ้นให้ผู้คนจิ้มข้อความทักมาหาเราเนี่ยแพงแบบเป็นสิบเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ แล้วแบบที่ผมกำลังจะนำเสนอ มันราคาถูกกว่าเป็นสิบหรือร้อยเท่ายังไง นั่นหมายถึงผู้คนเอานิ้วจิ้มหรือกดไลค์กดดูโพสต์ต่างๆ เขาคิดเฉลี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ สตางค์เป็นค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะ บางคนทำคอนเทนต์ไม่ดีมันอาจจะแพง หนึ่ง บาท สอง บาท ทำคอนเทนต์สร้างโพสต์ยังไงให้มันราคาอยู่ในช่วง ยี่สิบ สตางค์จนถึงจนไม่เกิน หนึ่ง บาทแล้วกันเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สรุปก่อนเลยว่าต้องไปทำของของเราให้มันดีก่อนในทุกๆธุรกิจนะไม่ใช่แค่เรื่องของร้านอาหารที่ผมยกตัวอย่าง อาจจะเป็นร้านนวด ร้านขายวัสดุก่อสร้าง ร้านขายของเล่น ร้านบอร์ดเกม ร้านเสริมสวยคาเฟ่ และอื่นๆอีกมากมายนะ สามารถนำวิธีนี้ไปดัดแปลงได้ครับ เข้าใช้งาน Facebook ในคอมพิวเตอร์แล้วสลับไปที่เพจของคุณก่อนนะ เริ่มจากปุ่ม Home ครับ สัญลักษณ์รูปบ้านเพื่อสามารถเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาจากตรงนี้ได้นะครับ ดูปุ่มเพิ่มเติม ดูเพิ่มเติมฝั่งซ้ายมือครับ หัวข้อตัวจัดการโฆษณาจิ้มตรงนี้ได้ครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจเข้าแบบนี้ขอแค่คุณ ลงชื่อเข้าใช้ Facebook Profile ที่เป็นเจ้าของเพจ เปิดแท็บใหม่ครับ จากนั้นพิมพ์พิมพ์ในช่องค้นหาว่าตัวจัดการโฆษณาคุณก็สามารถเข้าผ่านตรงนี้ได้เช่นกันครับ หาด้านล่างครับ ตัวจัดการโฆษณา Facebook ไปที่ตัวจัดการ และปุ่มที่เราจะต้องใช้นั่นคือปุ่มสีเขียวคำว่าสร้างครับ นั่นหมายถึงสร้างแคมเปญครับ เมื่อคุณสร้างแคมเปญไว้เยอะๆแล้วมันจะมันมันจะโชว์แบบนี้ครับ วัตถุประสงค์แคมเปญผมจะอธิบายและจำเป็นต้องใช้มันมีแค่อันเดียวครับ คือตรงกลางที่เขาบอกว่าแนะนำเนี่ยนะครับ เขารู้เลยว่าพวกเราต้องใช้บ่อยแน่นอน สรุปก่อนนะครับ หลายคนเรียนยิงแอดมาแล้วนะครับ แคมเปญข้อความกับการมีส่วนร่วมกับโพสต์เขาเขามัดรวมกันกองอยู่ที่การมีส่วนร่วมช่องนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกอีกทีนึงนะครับ เมื่อก่อนมันแยกกัน แต่ตอนนี้มันมัดรวมกันอยู่ตรงนี้ จะขึ้นปรับข้อความให้เหมาะสมอัตโนมัติไม่ควรนะครับ มันมีข้อเสียมากมาย ดังนั้น เราจะเลือกแคมเปญการมีส่วนร่วมแบบสร้างเองเท่านั้น เพราะเราจะกำหนดค่าต่างๆได้ด้วยตัวเราเองนะครับ เลือกแล้วดำเนินการต่อ อันด้านล่างนะครับ แฟ้มแคมเปญจะอยู่บนสุด ต่อไปจะเป็นชุดโฆษณาอยู่ภายใต้แคมเปญ แฟ้มที่สาม คือสื่อโฆษณา มันจะอยู่ใต้ชุดโฆษณาอีกทีหนึ่ง บางคนจะยืนงงในดงแคมเปญเหล่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าเราอยู่ในแฟ้มอะไร อยู่ใน เรากำลังทำอะไรอยู่ จะมึนงงแบบนี้นะครับ ดังนั้นทุกทุกครั้งคุณต้องเริ่มเช็คที่ผมจะจ่ายในแคมเปญนี้ ผมก็ยกตัวอย่างที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สัก สิบ วันเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขียนอะไรพิมพ์อะไรก็ได้ที่เราเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ อาจจะปิดงบประมาณแคมเปญไว้เพื่อป้องกันความมึนงง ต่อไปสามารถกด สามารถกดถัดไปหรือจิ้มที่ชุดโฆษณา มีค่าเท่ากันนะครับ จิ้มตรงไหนก็ได้ในแฟ้มชุดโฆษณาครับ สิ่งสำคัญมากในหน้านี้คือหัวข้อ conversion ครับ ช่วงเริ่มต้นผม ผมเล่าให้ฟังว่า แคมเปญ แคมเปญการมีส่วนร่วมและข้อความเขาเอามามัดรวมกัน การที่เราจะเลือกชนิดเนี่ย เลือกตรง conversion นะ จิ้มตรงรูปดินสอแก้ไขแล้ว เลือกบนโฆษณานั่นมัน มันก็หมายถึงโฆษณาการมีส่วนร่วมกับโพสต์ แต่ถ้าเป็นค่าโรงงานมันจะกลายเป็นการมีส่วนร่วมข้อความหรือยิงแอดข้อความนั่นเองครับ ดังนั้นเราเปลี่ยนเป็นบนโฆษณา ในส่วนอื่นๆไม่ควรใช้ครับ ไม่แนะนำให้เลือกแค่สองอย่าง ข้อความกับบนโฆษณา ในคลิปนี้สอนเป็นบนโฆษณาครับ แล้วอย่าลืมเลือกหัวข้อย่อยด้วยนะ ตรงนี้การรับชมวิดีโอเนื่องจากผมไม่ค่อยประทับใจกับวิดีโอซื้อโฆษณาแล้วมันอาจจะมีต้นทุนที่ดีผู้คนสนใจเยอะแต่มันไม่ค่อยได้ยอด แนะนำเลยนะครับว่าเป็นโพสต์รูปภาพดังนั้นเปลี่ยนจากวิดีโอให้กลายเป็นส่วนร่วมกับโพสต์คุณราบรื่นแล้วถ้าเลือกผิดหรือลืมชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ พังแน่นอน รายละเอียดอื่นถ้าเขาไม่บังคับไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไม่ต้องไปเพิ่มเติมเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องกฎเพิ่มกฎเพิ่มค่าต่างๆไม่ต้องนะครับสำคัญคืองบประมาณครับแนะนำเป็นต่อวันครับถ้าเราไม่พอใจเราก็แค่ปิดสวิตช์หรือหยุดแคมเปญไว้เงินก็ไม่รั่วไหลนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกตลอดอายุการใช้งานนะไม่จำเป็นเฉลี่ยแล้วกันว่าเราเราไหวกำลังกำลังทรัพย์เราไหวกี่บาทนะยกตัวอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถามว่าใส่เท่าไหร่ขั้นต่ำผมแนะนำไม่ไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อวันนะ ถ้าเทียบรายเดือนก็เดือนละ สามพัน เนี่ยมันก็ราคาถูกกว่าเช่าแผงหน้าปากซอยนะ แล้วสมัยนี้การโฆษณาที่ประสิทธิภาพ ดีราคาถูกมันก็หนีไม่พ้น Facebook อะครับ บางคนที่บอกว่าแพงเพราะว่าคุณไปเลือกแคมเปญที่มันแพงหรือทำไม่เป็นนะ แต่จริงๆแล้วมันราคาถูกมากครับ เฉลี่ยแล้วคนสนใจเอาคนสนใจอ่านหรือจิ้มเนี่ยมันเฉลี่ยแค่ ยี่สิบถึงแปดสิบ สตางค์ ในในระดับคนปกติทำโฆษณานะไม่ได้ขั้นเทพหรือไม่ได้แย่จนเกินไปเนี่ยก็จะเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ แต่บางคนทำไม่เป็นก็ปาเข้าไป สองบาท สามบาทต่อผู้คนเอานิ้วจิ้ม เพราะว่าตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายผิดประมาณนั้นครับ แล้วอย่าลืมตรงนี้ครับ วันสิ้นสุดครับ หรือถ้าไม่ใส่วันสิ้นสุด ได้นะครับ แต่คุณ ถ้าคุณไม่พอใจว่า ถ้าคุณปล่อยรันไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าแคมเปญนี้ไม่พอใจคุณก็แค่กดหยุดกดปิด สามารถโหลดแอปมันจะมีสวิตช์ในการกดเปิดปิด จะเล่าให้พอเห็นภาพนะครับ เพราะมันมันมันง่ายจริงๆ คุณไปโหลดแอปแล้วล็อกอินเข้า Facebook ในแอปตัวจัดการโฆษณานะ มันจะเห็นทุกอย่างแคมเปญเป็นภาพย่อออกมานะครับ ผมจึงไม่สาธิตนะครับ ยกตัวอย่าง กำหนดวันสิ้นสุดนะ สมมุติ สิบ วันนะครับ ก็บวกไป ยี่สิบแปด ก็สักประมาณวันที่ เจ็ดที่แปด นี่คือ สิบ วันนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ เจ็ด กันยาก็รวม สิบ วัน นี่ก็เป็นยกตัวอย่างในการซื้อโฆษณาแคมเปญ สิบ วัน วันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ตอนที่เขาเก็บเงินอาจจะไม่ใช่ตามนี้นะครับ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณอาจจะต้องจ่ายจ่ายแพง สิบ วันก็ไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย เป๊ะๆนะครับ อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ต่อไปครับสำคัญครับ กลุ่มเป้าหมายครับ ตอนสร้างกลุ่มเป้าหมายในครั้งแรก ลากเมาส์มาชี้ตรง ตำแหน่งก่อนเลยนะครับ จิ้มรูปดินสอ แล้วจิ้มอีกทีนึงนะครับ จิ้มตรงตรงแถบเนี่ยฮะ อ่า มันขึ้นมาแล้วเป็นแผนที่ประเทศไทยแบบนี้ ก็เริ่มจากเอาหมุดไปปัก ตรงที่คุณสมมุตินะครับ อยู่ที่ปราจีนบุรี คุณจะซื้อโฆษณาในเขตจังหวัดปราจีนบุรี จิ้มตรงสัญลักษณ์ปักหมุดที่นึง แล้วเอาไปวางกะด้วยสายตานะว่าตรงสมมติร้านของคุณอยู่กลางเมืองในตัวเมืองปราจีนบุรี สมมุติว่าตรงนี้นะครับ คุณก็ปักแบบนี้เลย โอเคครับ เห็นไหมว่าตรงตอนตอนแรกมันขึ้นทั้งประเทศไทย ทีนี้พอเราเลือกแค่จังหวัดปราจีนบุรี มันก็เหลือแค่หมุดเดียว ปักหมุดแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันมีหมุดประเทศไทยมัน cover อยู่เนี่ย ให้คุณกากบาททิ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณปักที่ปราจีนบุรี แต่ว่ามันมีหมุด cover ทั้งประเทศเนี่ย มันมันมันจะเผยแพร่ทั้งประเทศเลยนะครับ ต้องเช็คดูให้ดีนะ ตอนนี้มันมีหมุดเดียวที่ปราจีนบุรี แล้ว ลากเมาส์นะครับ การใช้เมาส์ก็ลองเลื่อนนะครับ จิ้มคลิกซ้ายแล้ว อ่า แบบมันขยำหน้าจอเนี่ยแล้วลากซ้ายลากขวา อ่า แบบนี้นะฮะ แล้วก็ลูกกลิ้งเนี่ยฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงขยายแบบนี้เลย ลองลองทำนะครับ ช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยชิน แล้วดูที่รัศมีกี่กิโลเมตร จิ้ม ก็ขยายได้ตามใจชอบนะครับ เอาตามที่ประสบการณ์ของเราว่า ร้านของเรามีรัศมีผู้คนเดินทางมาได้ สมมุติในปราจีนบุรีเนี่ยกี่กิโลเมตร ยกตัวอย่าง สามสิบ ก็พิมพ์เลข สามสิบ กด enter ปุ๊บ อ่า สำคัญคือ การปักหมุดแล้วก็รัศมีนะครับ ถ้าใส่โอเค ตรงนี้ผ่านแล้วต่อให้คุณ ใส่กลุ่มเป้าหมายหรือช่วงอายุผิด แต่โฆษณาของคุณก็น่าจะมีประสิทธิภาพดีพอไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามทุกอย่างคุณกรอกข้อมูลดีเลิศแต่คุณปักหมุดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับ พังทันทีครับ หกสิบห้า บวกบวก ถ้าคุณต้องการเช่น ยี่สิบห้า ปีคุณก็สามารถเลื่อนและเลือกเลื่อนลงไปแล้วเลือกตามใจชอบนะครับ ถ้าเป็นร้านเสริมสวยผู้หญิงก็ควรจะเลือก ห้ามลืมนะครับ เดี๋ยว ก็ต้องเลือกเป็นเพศหญิง นะครับ ภาษาก็สำคัญนะครับ ภาษาไทย ถ้าพิมพ์ไทยอาจจะไม่เด้งขึ้นมานะ ต้องพิมพ์เต็มแบบนี้เลย ภาษาไทยเด้งขึ้นมาแล้วจิ้มครับ อาจจะโฆษณาอาจจะไปโผล่ในมือถือของชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเงินฟรีนั่นเองครับ ก็ ถ้ากลุ่มเป้าหมายเฉพาะคนไทยก็เลือกภาษาไทยแบบนี้นะครับ
ในส่วนการใส่กลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดก็จิ้มและพิมพ์ตาม ลักษณะเพจของคุณเช่นเพจร้านอาหารคุณก็ใส่ keyword คำว่าร้านอาหาร หรืออาจจะใส่กลุ่มเป้าหมายเกี่ยวกับผู้ที่มีฐานะดี เช่น รถหรู Starbucks ช้อปปิ้งออนไลน์ รีสอร์ทหรู การท่องเที่ยวและอื่นๆครับ ต้องใช้การพิมพ์นะครับสำหรับ การเพิ่มกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับ
ถ้ามันไม่มีปุ่มบันทึกนะครับ ให้คุณเช็คตรงนี้ครับ จิ้มตรงปุ่มเปลี่ยนไปใช้การตั้งค่าที่แนะนำนะครับ มันจะมีปุ่มบันทึก เจอแล้วครับปุ่มบันทึก ก็สามารถที่จะคลิกบันทึกและตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายของคุณได้เลยนะครับ ในกรณีที่บันทึกไว้แล้วต้องการเรียกใช้ทำไง อย่าลืมหัวข้อนี้ครับ ใน เวอร์ชันนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับหัวข้อกลุ่มเป้าหมายเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ยนะครับ จิ้ม จิ้มลูกศรสามเหลี่ยม เล็กๆนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นก็พิมพ์ keyword กลุ่มเป้าหมายที่คุณได้บันทึกไว้ ในที่นี้ผม จะเลือกใช้กลุ่มเป้าหมาย คำว่า หมูทะเลปิ้งย่างเคยบันทึกไว้แล้วนะครับ เนื่องจากจังหวัดเล็กนะครับ กลุ่มเป้า ขนาดเนี่ย ที่บันทึกไว้แค่ สองแสน สามแสน คนนะครับ แต่จริงๆควรถ้าถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆควรจะไม่ต่ำกว่า ห้าแสน นะครับ จริงๆแล้วก็ควรจะ หนึ่งล้านขึ้นไปนะครับ ตัวเลขเห็นไหมขนาด ขนาดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยควรจะ ควรจะ ห้าแสน ขึ้นไปนะครับ มิเช่นนั้นมันจะไม่ค่อยเผยแพร่นะครับ แต่ แต่ในที่นี้คือจังหวัดเพจนี้ค่อนข้างเล็กนะครับ เชียงใหม่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นศัพท์ของเขาไม่ไม่ใช่นะครับ เพจนี้อยู่ในภาคตะวันออกแต่ว่า ละติจูดลองติจูดเนี่ยมันคนละส่วนกันนะครับ ไม่ไม่ต้องงงนะเรื่องละติจูด มันจะอยู่ในตอนที่เราไปปักหมุดนั่นแหละ แต่สรุปว่าปักที่จังหวัดของเรามันอาจจะเขียนละติจูดไปโผล่เชียงใหม่เชียงรายอะไรไม่เกี่ยวนะครับ แล้วนะครับ มันจะโหลดข้อมูลที่คุณ คุณตั้งค่า คุณบันทึกกลุ่มเป้าหมายไว้แบบรวดเร็วนะครับ จะไม่ต้องไปเซตค่าปักหมุด ปักหมุดกลุ่มเป้าหมายใส่ความสนใจไม่ต้องนะครับ เพราะคุณได้บันทึกกลุ่มเป้าหมายไว้แล้วนี่คือความสะดวกนะครับ เมื่อทำสามส่วนนี้เสร็จแล้วก็ ไปที่สื่อโฆษณา อาจจะกดถัดไปหรือกดทางลัดด้านบนหรือฝั่งซ้าย แฟ้มโฆษณาส่วนที่สามครับ ชื่อชุดโฆษณากับสื่อโฆษณาไม่จำเป็นต้องตั้งค่า มันมีหนึ่งต่อหนึ่งชุดโฆษณาก็มีอันเดียวนั่นเองครับ ทีนี้ สำคัญคือหน้านี้ต้องเลือกเพจให้ถูกต้องนะครับ ธุรกิจที่ต้องการโฆษณา เราจะโฆษณาเพจไหนก็เลือกไปเพจนั้น ต่อไปการตั้งค่าโฆษณาค่าโรงงานมันจะขึ้นว่าสร้างสร้างโฆษณานี่ให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นโปรโมทโพสต์ หมายถึงถึงที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเราต้องสร้างโพสต์ลงไปในเพจ ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาทำตรงนี้ครับ เมื่อเลือกเป็นโปรโมทโพสต์ถูกต้องแล้ว ชิ้นงานโฆษณาแค่เลือกโพสต์ครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่คุณจะ ที่คุณกำหนดไปซื้อโฆษณานั่นเองครับ เลือกแล้วกดดำเนินการต่อ ยังไม่ต้องตกใจกับเครื่องหมายเตือนต่างๆนะครับ เลือกให้เสร็จทุกขั้นตอนก่อนแล้วค่อยไปแก้ที่มันมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในส่วนที่มันเตือนต้นทุนอาจจะสูงขึ้นอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องสนใจไม่เป็นไรครับ กากบาททิ้งไปเลย แต่ถ้ามันขึ้นสีแดงเนี่ยยุ่งเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไปตามที่มันแจ้งเตือนแล้วกันนะครับ เลือกโพสต์เสร็จแล้วด้านล่างจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ คือกระตุ้นดำเนินการปุ่มเนี่ย เราสามารถเลือกเป็นปุ่มส่งข้อความได้นะครับ มันไม่ได้เสียเงินเพิ่มนะ มันเป็นการมีส่วนร่วมกับโพสต์ แต่เราสามารถใส่ปุ่มข้อความได้ ถ้ามีคนทักข้อความเราไม่ได้เสียข้อความละสิบ บาท ยี่สิบ บาทไม่เกี่ยวนะครับ เขาคิดเป็นจำนวนเอานิ้วจิ้มไปที่โพสต์ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์จนถึง แปดสิบ สตางค์แบบที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันไม่ได้แพงนะครับ ต่อให้คน ต่อให้มีคนทัก หนึ่งร้อย คนในแคมเปญนี้แล้วกันนะครับ คุณไปทำอีท่าไหนโฆษณาปัง คนทักเป็นร้อย คุณก็จะได้จ่ายตังค์อยู่ใน rate ยี่สิบ สตางค์ต่อ ยี่สิบ สตางค์ถึง แปดสิบ สตางค์ต่อผู้คนเอานิ้วจิ้ม หนึ่งครั้ง จะจิ้มอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมกับโพสต์ ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดดูเฉยๆ เขาก็นับเป็นหนึ่งการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วผลพลอยได้คือมีคนทักข้อความมาไม่ได้คิดตังค์เพิ่มสรุปแล้วนะครับ ถ้าโพสต์ของคุณมันไม่ได้มีปุ่มข้อความอยู่ แล้วคุณเลือกปุ่มข้อความนะครับ ปุ่มใส่ปุ่มกระตุ้นดำเนินการเป็นส่งข้อความ มันจะให้คุณอัปเดตโพสต์อัตโนมัติปุ๊บเรียบร้อยครับ แค่เลือกเฉยๆนะครับ ต่อไป template สร้างเครื่องมือ template ไปดูแล้วกันเดี๋ยวลองทำด้วยตัวเองนะครับ จิ้มแก้ไขเพื่ออะไร ไอ้ปุ่มนี้มันจะแบบว่าเนี่ยครับ มีมี pop-up เด้งในแชทขึ้นว่า มันมันมีปุ่มให้เขาถามเป็นคำถามที่เขาจะต้องถามอย่างเช่นเวลาทำการกี่โมงครับ อาหาร ร้านนี้ประมาณเท่าไหร่ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ใช่เอาแล้วเอาตามที่ค่าโรงงานมันเด้งมาไม่จำเป็นนะครับ จะใช้คำว่าอะไรก็ได้ มันจะดูฝั่งขวามือนะครับ มันเป็นตัวอย่างว่าเราจะใช้ปุ่มอะไรที่มันเด้ง pop-up ในห้องแชทของลูกค้าครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเมื่อเลือกเสร็จแล้วมันคำตอบเนี่ยเมื่อลูกค้าจิ้มอันไหนแล้วมันจะส่งคำตอบอันนั้น ก็ก็สามารถจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ลองไปพิจารณาเมื่อทำเสร็จแล้วก็กดบันทึกไว้ตั้งชื่อตั้งชื่อ template ไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นทีนี้ การเลือก template สมมุติเลือกหัวข้อ template ที่บันทึกไว้เราเคยบันทึกเอาไว้แล้วเนี่ย มันอ่าถ้าถ้าไม่ตั้งชื่อมันก็จะใช้เป็น template วันที่ สิบเจ็ดทับเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือที่ไม่ได้บันผมไม่ได้บันทึกมันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็เลือก ก็เลือกที่ถ้ามีหลายอันก็เลือกอันที่คุณต้องการว่าใช้ template ลักษณะไหนนะครับ โอเคเรื่อง template ผ่านแล้วก็จบครับไม่มีอะไรครับ ทีนี้ก็คลิกเผยแพร่เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเค ถ้าเผยแพร่สำเร็จ จะขึ้นลักษณะนี้ ก็สามารถที่จะกากบาทผลลัพธ์ pop-up ตรงนี้ทิ้งไปได้เลย แต่ถ้ามันค้าง error ให้คุณคลิก refresh ให้คุณคลิก refresh มุมบนซ้ายนะครับ refresh แล้วเริ่มกดเผยแพร่ใหม่อีกครั้งหนึ่งจนกว่ามันจะนับ หนึ่ง สอง สาม สีเขียวเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ถ้าเสร็จเผยแพร่เสร็จแล้วทีนี้กากบาทไอ้กากบาทไอ้พวกที่เป็นที่มันมีแบบนี้ครับแถบน้ำเงินกากบาททิ้งไปก่อนเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ กากบาททิ้งไปไอ้ตัวเลือกต่างๆ แบบนี้ ทีนี้ให้คุณสังเกตแฟ้มแคมเปญเริ่มจิ้มที่แฟ้มแคมเปญเริ่มนับหนึ่งที่แคมเปญนะครับ จะพบเจอแบบนี้ครับ แคมเปญที่คุณเพิ่งสร้าง มันจะมันจะเปิดสวิตช์แบบนี้อยู่นะครับ ผมตั้งชื่อว่าหมูทะเลปิ้งย่างมาที่ ยี่สิบแปด ทับศูนย์แปด อันนี้เลยนะครับ ผมจำได้แล้ว ทีนี้ผมถ้ามันมีหลายอัน ผมก็จะจิ้มลากใช้เมนูปักหมุด ปักหมุดก็จิ้มปักหมุดตรงนี้ ถ้ามีหลายอันนะครับ มีไม่กี่อันก็ไม่ต้องปักหมุดนะครับ โอเค แนะนำโหลดแอปตัวจัดการโฆษณาในมือถือนะ เพื่อที่จะตรวจสอบแคมเปญ ถ้าคุณไม่ชอบใจทำไง ก็สามารถที่จะคลิกสวิตช์ตรงนี้ปิดแคมเปญ เงินก็ไม่รั่วไหลแล้ว หยุด หยุดการทำงานนั่นเองครับ ต้องการเปิดต้องการปิดตอนไหนได้ ไม่มีปัญหาครับ แถมเคล็ดลับให้นิดนึงนะครับ การสร้างคอนเทนต์หรือสร้างโพสต์ที่จะซื้อโฆษณาแนะนำแบบนี้ครับ เป็นรูปภาพไม่เกิน เก้า รูป แคปชั่นคำบรรยายก็ปกติไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเป็นร้านอาหารร้านขายสินค้าบริการต่างๆ ก็ลงวันลงเวลาเปิดปิดไว้ด้วยละกันนะครับ เบอร์โทรเนี่ยสำคัญ สูตรของผมจะชอบใช้เบอร์โทรเอาไว้บรรทัดแรกเลยนะครับ ไม่ไม่ผิดกฎนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้เลย แต่ก็ไม่ได้แบบขยันขยอให้เขาโทรใส่คำว่าโทรมาเลยไม่ต้องนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างแบบนี้ครับ พร้อมให้บริการจ้าใส่เบอร์โทรแบบนี้ไม่ต้องมีคำกระตุ้นใดๆนะครับ และผมจะชอบใส่เป็นพิกัดลิงก์ Google Map แค่ลิงก์เดียวนะครับ ห้ามใส่ลิงก์เกินหนึ่งลิงก์นะครับ ไม่ควรนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสแปม ก็ใส่ลิงก์เดียวไม่น่าเกลียดเขาก็ไม่ได้บล็อกนะครับ ก็คำบรรยายก็เว้นบรรทัดจัดช่องไฟให้มันดูแบบนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อ่า แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ผมก็เลยไม่ได้เจาะลึกเรื่องการทำคอนเทนต์มากมาย ก็ผ่านแล้วนะครับ ทีนี้การตรวจสอบอย่าลืมนะครับ โหลดแอป ตัวจัดชื่อว่าตัวจัดการโฆษณา แล้วเข้าไปตรวจสอบในนั้นนะครับ มันไม่มีอะไรเลย เราจะเช็คอะไรมีอยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง เงินที่เสียไป สอง ต้นทุน ผมเกริ่นนำว่า ยี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง การมีส่วนร่วมหรือ แปดสิบ สตางค์จ่ายไป สองร้อย บาท ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มันมีแค่ สามสี่ อย่างอยู่ในแอปมือถือครับ จะพูดพอให้มองเห็นภาพเพราะมันไม่ได้ยากเลยนะครับ ไปโหลดแอปเดี๋ยวคุณจะพบเจอสิ่งที่ผมพูดมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ตรวจสอบได้ง่ายมากนะครับ ในแอปมือถือไม่ยุ่งยาก แต่การสร้างแคมเปญเนี่ยควรจะสร้างในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนในคอมพิวเตอร์มันสามารถเช็คคุณภาพบัญชีได้สะดวกกว่านะครับ ในมือถือมันอาจจะมีปัญหาในการยื่นอุทธรณ์กรณีโดนกรณีโดนเตือนทำสร้างโฆษณาผิดกฎต่างๆ ในในคอมมันจะสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้ แต่ในมือถือมันมันมันทำไม่ได้นะครับสำคัญเลยคือวิธีการเรียกเก็บเงินเนี่ยเพิ่มบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตในมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ได้ซีเรียส ตรวจสอบผลก็ตรวจในมือถือครับ ในส่วนวงเงินหรือ limit ที่จะชำระเงินถ้าปล่อยเป็นค่าตามโรงงาน เขาก็จะ เริ่มต้นเขาก็จะทยอยให้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ วันละห้าร้อยก็ มันจะเพิ่ม limit ให้เราอัตโนมัติไม่ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะ วงเงินของบัญชีก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่ตั้งอะไรมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ มันเพิ่มวิธีการชำระเงินเป็นบัตรเดบิต แล้วที่เหลือก็ปล่อยอัตโนมัติตามธรรมชาตินะครับ ในการตั้งค่าวิธีการชำระเงิน ก็ขอจบ การบรรยาย แล้วจะกลับไปหน้าสร้างแคมเปญได้ไงนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็กดเมนูสามขีดครับ ศูนย์รวม มันจะรวมทุกอย่างอยู่ในเมนูครับ จิ้มไปที่ตัวจัดการโฆษณา นั่นหมายถึงเข้าไปที่หน้าสร้างแคมเปญนั่นเองครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ